สวัสดีครับ มาลองฟังปัญหา และอุปสรรคของการเลี้ยงหอยนางรม ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากภาครัฐนะครับ มาปีนี้ รู้สึกว่าสร้างความลำบากให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมเป็นอย่างมาก เนื่องจากภาครัฐ ให้รื้อคอกหอย นางรม ออก บางแห่งนะครับ ดังที่เป็นข่าว ที่เกษตรกรเดือดร้อนเดินทางไปรัฐสภา และให้รื้อขนำ ออกโดยใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ของกรมเจ้าท่า ทั้งๆที่ พวกเรา ชาว เกษตรกรเลี้ยงหอยนางรม มาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ที่จริงมันเป็น วิถีชีวิต มันเป็นนวัตวิถี ที่พึงจะมีสิทธิเสรีภาพในการทำหากินตามรัฐธรรมนูญ ภาครัฐ ต้อง แก้ไขกฎหมายและต้องดูแลด้วยซ้ำ ให้พวกเราอยู่สบาย ให้พวกเราได้ ไม่ยากจน ตามที่ภาครัฐ ได้ให้พวกเรา เพาะเลี้ยงหอยนางรมเพื่อแก้ไขความยากจน ถ้าเป็นอย่างนี้อนาคต คงจะมืดมน และ ทำได้ยาก บางแห่งก็ต้องรื้อ ซึ่งพื้นที่บางพื้นที่ เลี้ยงภายในหนึ่งกิโลพอเลยหนึ่งกิโลเลี้ยงไม่ได้น้ำลึกอะไรทำนองนี้พื้นที่บางพื้นที่มันไม่เหมือนกันแต่รัฐใช้หนึ่งกิโลกับห้ากิโลไม่ให้เลี้ยง ในแนวเขตหนึ่งกิโล ไม่ให้เลี้ยงแล้วก็ลึกห้ากิโลไม่ให้เลี้ยง อะไรทำนองนี้ ซึ่ง ขนำแต่ละหลัง สร้างมาเป็นเวลาช้านาน เพื่อใช้ในการหลบ ฝนหลบพายุหลบลมหลบ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น และพักอาศัยและก็ได้เฝ้าหอย และนี่ก็คือส่วนหนึ่งของ เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรม ที่มีปัญหาเป็นอย่างมากและหวังว่าภาครัฐคงแก้ปัญหากับพวกเรา ที่ต้องเสียภาษีไร่ละ แปดร้อยบาท ไม่ถูกนะครับแพงนะครับ และพวกเราก็เลี้ยงหอยไม่ค่อยจะได้ผลเท่าที่ควร เนื่องจากอะไรก็ไม่รู้ปัญหามากมายเลยทีเดียว ฝากไปถึงภาครัฐด้วยนะครับว่า คงแก้ไขปัญหา ให้พวกเราอย่าได้เดือดร้อน ตาม วิถีชีวิต ตาม สิทธิและเสรีภาพในการทำมาหากินของพวกเรา ตามรัฐธรรมนูญนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชม และเป็นกำลังใจให้กับ พวกเราชาว ทะเล ที่นี่สุราษฎร์ธานีฟาร์มหอยนางรม ในอ่าวบ้านดอน สวัสดีครับ